สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ช่องเจ้หล่ามาแชร์กะสิพาพี่น้องมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่วัดโพธิ์ทองเนาะค่ะเนาะ สุขสวัสดิ์ 26 เนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ละแวกนี้ก็สามารถมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เด้อค่ะเด้อ นี่เพิ่นก็สิเป็นองค์นาคมุจลินเนาะค่ะ ท่านผู้ชมก็สามารถขอพรได้เด้อค่ะเด้อ
กะสิมีไอ้ท้าวเวสสุวรรณนำเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปขอโชคลาภจากองค์ท้าวเวสสุวรรณ กะสิมีองค์ท้าวเวสสุวรรณกับองค์พญาครุฑเนาะพี่น้อง พี่น้องก็สามารถขอพรขอโชคลาภได้เด้อค่ะ อยู่วัดโพธิ์ทองเนาะค่ะเนาะ สุขสวัสดิ์ 26 เนาะค่ะพี่น้อง ก็มีคนมาขอโชคขอลาภขอกิจการการงานก็ประสบความสำเร็จ เพิ่นก็ได้มากราบไหว้กันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ทางช่องก็สิมาแบ่งปันแนวทาง จับ มีไหนำพี่น้อง สิพาไปจับเลขปิงปองนำไห ขอจากกุมารจีเต่า พี่น้องก็สามารถขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เด้อค่ะ คนก็มาหลายๆ เด้อพี่น้อง เพิ่นก็มาไหว้ขอโชคขอลาภ เพิ่นได้โชคได้หยังเพิ่นก็มาไหว้แก้บนกันเนาะค่ะเนาะ
แอดก็สิขอกราบไหว้องค์พญาครุฑเนาะค่ะเนาะ กับองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ก็ขอโชคขอลาภ ขอการของานให้มีบ่ขาด เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สมาชิก FC ทุกท่าน ให้ร่ำให้รวย ให้เฮงให้ปังกันทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็สามารถขอพรจากองค์พญาครุฑได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ให้มีโชคมีลาภ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮ็ดการใดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีความศักดิ์สิทธิ์คักพี่น้อง สำหรับองค์พญาครุฑ ก็มาขอพรจากองค์ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ขอเลข 3 ตัวตรงๆ เด้องวดนี้วันที่ 16 ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านมีโชคมีลาภ กะมาเบิ่งเลขธูปกันพี่น้อง
แอดก็ได้จุดธูปไว้แล้วเด้อพี่น้อง สิพาท่านมาเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาแล้วเด้เลขแรก เลข 6 เด้อค่ะ ก็มารอลุ้นเลขต่อไปเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นเลขตัวใด ระหว่างที่รอเลขธูปให้ไหม้เบิดเนาะ ก็สิพาไปล้วงไหปิงปองเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีลอยเทียนประจำวันเกิดเนาะพี่น้อง ผู้ใดเกิดวันใดก็ลอยตามสีเนาะค่ะ ระหว่างนั้นก็สิพามาขอโชคจากกุมารเพิ่นขี่เต่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิมีไหปิงปองให้จับเนาะค่ะ อ้าว ก็สิจับลูกปิงปองเนาะค่ะเนาะ ขอโชคลาภจากกุมารเพิ่นขี่เต่าเนาะค่ะเนาะ ขอโชคขอลาภให้กับสมาชิก FC เนาะค่ะ ก็ให้ลูกสาวเพิ่นจับให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขสามตัวนั้นเป็นเลขอีหยัง ก็ได้เลขขึ้นมาแล้วพี่น้อง ได้สามตัว 668 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเลขที่ดังเด้พี่น้อง 668 หรือว่าสิเป็น 698 ก็ได้เด้พี่น้อง ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เก็บไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เอามาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทาง ต่อจากนี้เฮาก็สิไปเบิ่งเลขธูปที่จุดไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าเลขสิตรงกันบ่กับเลขปิงปองเนาะค่ะ อ้าว ก็มาเบิ่งเลขธูปกันพี่น้อง อุ้ย ตัวที่สองขึ้นมาแล้วพี่น้อง ว่าหันเฮาไปจับปิงปองได้ 668 เนาะค่ะ 6 กับ 9 ก็กลับหัวได้เป็น 69 96 ตรงกับเลขธูปเลยพี่น้อง เลขธูปก็เป็น 69 พี่น้อง ตัวที่สามก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง เป็นคือเลข 1 อ่ะพี่น้อง 691 โอ้ เป็นเลขที่สวยมากพี่น้อง เพราะว่าเลข 1991 นี่เพิ่นก็ดังแฮงเด้พี่น้อง เพราะว่าอันตรงกับเลขที่เพิ่นนั่นได้เผาไอ้เด็กน้อยที่ถูกยิงไปน่ะเนาะ เพิ่นก็เผามื้อวันที่ 11 น่ะ 19 ศพเนาะพี่น้อง ตรงกับเลขดังเลยพี่น้อง ผู้ใดมักชื่นชอบก็รีบจัดไว้เด้อพี่น้องเด้อ ใกล้มื้อมันสิอั้นก่อนเด้ 691 เนาะพี่น้อง สำหรับเลขธูปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พญาครุฑหรือว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณก็ซอยดลบันดาลให้สมาชิก FC ทุกท่านมีโชคมีลาภ ให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังเนาะค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ